3 2
หนึ่ง
1 เริ่มต้นแล้วนะครับ
เริ่มแล้วครับผม
สังเกตว่าจะมีนักปั่นต่างชาติมาร่วมกิจกรรมด้วยมากมายทีเดียวนะครับถ้างั้นพี่เจ๋งต้อง
ใช่ครับ
translate into English ซะหน่อยแล้วล่ะครับ
<laughs> ครับผม Well, everyone, this is now the start of the ninth Doi Inthanon Challenge. Everyone is off. We have a lot of international competitors in the field as well. Many that came from, actually, not just a lot from international competitors, but also all cyclists from all over of Thailand. We have some that came all the way from Krabi. So this is a great challenge for everyone that's coming here to prove to themselves, if they can get to the peak of Doi Inthanon.
That's right ถือว่าถูกต้องมากนะครับผมเป็นลูกคู่ได้แค่
ครับผม
that's right อย่างเดียวนะครับ เพราะผมไม่สามารถ speak English ได้ very well เท่าไหร่นะครับ แต่คุณผู้ชมนะครับ ทั้งไทยแล้วก็ต่างชาตินั้นสามารถเข้าไปดูเว็บไซต์นะครับ ของท้าพิชิตอินทนนท์คนพันอึดครั้งที่ 9 ได้ที่ www.doiinthanonchallenge.com นะครับ doiinthanon แล้วก็ตามด้วย challenge.com นะครับ ในนี้ก็จะมีการถ่ายทอดสดนะครับแล้วก็มีการรวบรวมสถิตินะครับที่สำคัญเนี่ยบางท่านนะครับ
สดครับผม ครับผม
บอกว่าจะมาท้าพิชิตดอยอินทนนท์เนี่ยเราสามารถเช็คได้เลยนะครับว่า
ครับผม ใช่ครับผม
ตอนนี้เนี่ยเพื่อนของเราหรือว่าญาติๆของเราที่มาเนี่ยปั่นไปถึงไหนกันแล้วบ้าง
ใช่ครับใช่ครับ สามารถคือจะมีผลในแต่ละ checkpoint นะครับผม
ใช่ครับ
จะได้ดูเวลาแล้วก็จะได้เช็คว่าเนี่ยแต่ละเพื่อนของเราแต่ละขั้นนะครับ ผ่านไปถึงจุดไหนแล้วครับผมครับผม
ถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าจะมีการปั่น
ของดอยนะครับผม
2 ระยะก็คือ 50 กิโลเมตร แล้วก็ 16 กิโลเมตรนะครับ
กิโลเมตร
50 กิโลเมตรนั้นก็ปล่อยตัวแล้วนะครับ จากลานหน้าที่ทำการอำเภอจอมทองนะครับ ส่วน 16 กิโลเมตรจะเริ่มจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์กิโลเมตรที่ 31 ขึ้นไปที่ยอดดอยนะครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานแล้วก็เต็มไปด้วยการออกกำลังกาย แล้วก็ความสวยงามของธรรมชาติด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
จะเห็นว่าสองข้างทางของอำเภอจอมทองนะครับ เป็นอำเภอเล็กๆ ที่อบอุ่นแล้วก็น่ารักมากทีเดียวนะครับ และที่สำคัญนะครับ พี่น้องชาวอำเภอจอมทองเนี่ยก็พร้อมที่จะต้อนรับนักปั่นจากทั่วโลกเลยนะครับ
ใช่ครับผมจากทั่วโลกเลยครับผม
ครับ
อันนี้น้องหวานๆนะครับผม
ครับโอ้โหน้องหวานๆนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ
ใช่ครับนี่อยู่ต้นๆเลยนะครับผม
เรียกว่า หวานๆไม่ได้มาปั่นเล่นๆนะครับหวานๆมาปั่นจริง ๆ นะครับ
<laughs> ครับผม ปีที่แล้วถ้าจะไม่ผิดเนี่ยน้องหวานๆรู้สึกจะประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าๆนะครับผมเกือบ3 ชั่วโมงครึ่งนะประมาณ3ชั่วโมงครึ่งนะครับผมคิดว่า
โอ้โหก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ ครับ
ปีนี้นี่ได้ฟิตมา1ปีน่าจะเร็วกว่านี้ครับผม
ตอนนี้หวานๆผมไม่หวั่นหรอกครับ
เวลาน่าจะ
แต่หวั่นที่พี่โจยี่บอยของเราเนี่ยนะครับ <laughs> ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
<laughs>
แล้วก็แชมป์ของเรานะครับก็คือคุณปีเตอร์ที่ทำสถิติได้ดีที่สุดนะครับในปีที่แล้วเนี่ยวันนี้ปีนี้ก็มาเช่นเดียวกันนะครับ
คุณปีเตอร์ใช่ครับผม ใช่ครับผม หวังว่าปีนี้แกคงจะสามารถทำสถิติใหม่นะครับผม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามานั่งลุ้นกันครับ
ใช่ครับ เพราะว่าอันนี้เป็นประเพณีนะครับท้าพิชิตอินทนนท์คนพันอึดนะครับ ครั้งที่ 9 แล้วนะครับที่ได้มีการปั่นกันอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะครับพี่เจ๋งครับ
ครับ ครับผม
ภาพจากมุมสูงจะเห็นได้เลยนะครับว่านักปั่นก็ได้เริ่มออกจากซุ้มสตาร์ททยอยกันนะครับ
ทยอยออกใช่ครับผมทยอยออกนะครับยังไม่หมดเลยนะครับผม
ไม่หมด
วันนี้นี่มีจำนวนประมาณสัก 5,000 กว่าคนนะครับ
ผมว่าอีกนานนะครับ กว่าที่จะออกได้หมด
<laughs>
เพราะว่าอันนี้เนี่ยต้องขอบอกเลยว่าบางท่านเนี่ยไม่ได้แบบมุ่งเน้นเลยว่าต้องเร็วที่สุดเพียงแต่ขอได้มีโอกาสพิชิตยอดดอยอินทนนท์เท่านั้นเองนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับผมใช่ครับ
มันเป็นความภาคภูมิใจมากนะครับเพราะว่า
โอ้ ผมว่า
<laughs> ช่วงเวลาที่ขนาดที่เรานั่งไปสำรวจเส้นทางเนี่ยนะครับ เรารู้สึกว่าโอ้โห ถ้าเราเป็นนักปั่นได้ปั่นถึงยอดดอยเนี่ยเราจะรู้สึกสุขใจมากๆนะครับ
ครับผม
และแน่นอนนะครับตามเส้นทางนะครับที่ปั่นไปนะครับ หลังจากที่เราได้มีโอกาสนะครับ ไปที่จุดสตาร์ทแล้วเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าแถวยาวมากเลยนะครับพี่เจ๋งครับ
ใช่ครับ As you can see right now, there's still a very long line of cyclists waiting to leave the starting area. Today we have roughly almost 5,000 cyclists joining in the event. This is a tradition of Jomthong province, and everyone come here just to prove to themselves and also prove to others that they can reach the peak of Doi Inthanon, the highest point in Thailand.
และแน่นอนที่สุดนะครับว่าช่วงคืนที่ผ่านมาเนี่ยนักปั่นหลายท่านทีเดียวนะครับ ได้มีโอกาสมานอนในเต็นท์นะครับ <laughs> ในบริเวณโรงเรียนศรีจอมทองนะครับ แล้วก็ที่ทำการอำเภอจอมทองด้วยนะครับ เรียกว่ากางเต็นท์กันนอนเลยตั้งแต่คืนที่ผ่านมาและรุ่งเช้าด้วยก็ตื่นมาปฏิบัติภารกิจกัน แล้วก็เตรียมพร้อมออกจากจุดสตาร์ทนะครับ
ครับผม
แต่ละคนเนี่ยก็ต้องเก็บแรงเอาไว้นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ผมก็ถามนะครับว่ามาจากไหนกันบ้าง เมื่อสักครู่นี้ได้มีโอกาสคุยกัน เขาบอกว่ามาจากกระบี่เลยนะครับ
ครับ
คิดดูแล้วกันนะครับว่าจากกระบี่ขึ้นมาที่จอมทองเชียงใหม่เนี่ยนะครับ
ครับผม
ระยะทางไม่ธรรมดานะครับ
มีอีกคนหนึ่งนะครับตะกี้ผมได้ยินมาว่าปั่นมาจากกรุงเทพเลยนะครับผม
ใช่ครับเป็นจักรยานพับด้วยนะครับ
ใช้ครับผมจากการพามาใช้เวลา2 วันครับ
โอ้โห
มาถึงกรุงเทพ
สุดยอดจริงๆนะครับ
มาจากกรุงเทพครับผม
ครับแล้วก็ยังมีหลายท่านนะครับที่เป็นเจ้าถิ่นนะครับ
สุดยอดครับ
จากจอมทองเองจากชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพจอมทองเนี่ยก็มากันมากมายทีเดียวนะครับ ตอนนี้หลายท่านบอกว่าช่วงแรกก็จูงไปก่อนแล้วกัน อุ่นเครื่องไปก่อน ยังไม่รีบไม่เร่งนะครับ เดี๋ยวค่อยเร่งค่อยรีบในช่วงต่อไปนะครับ สำหรับเส้นทางเนี่ยนะครับ เราก็จะเริ่มต้นจากจุดสตาร์ทนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ จากที่ว่าการอำเภอจอมทองเนี่ยก็จะไปตามถนนสายหลัก 108 เลี้ยวซ้ายเข้า 1009 นะครับ ไปยังยอดดอย อินทนนท์นะครับ โดยผ่านจุดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวมากมายหลายจุดด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกวชิรธาน ซึ่งเป็นน้ำตกที่มีความสวยงามนะครับ น้ำตกสิริธานนะครับ รวมไปถึง จุดที่หลาย ๆ ท่านจะได้พบสองข้างทางก็คือตลาดปากากยอนะครับ ซึ่งเป็นตลาดของชาติพันธุ์หนึ่งในจอมทองนะครับ แล้วก็ยังมี หลายตลาดทีเดียวนะครับที่เราจะมีโอกาสได้ไปสัมผัสกับวิถีท้องถิ่นกันด้วยนะครับเช่นตลาดมงเนี่ยนะครับก็จะมีชาวมงเนี่ยนำเอาผลผลิตทางการเกษตรมาจำหน่ายกันด้วยนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือเราจะมีโอกาสได้ชมสองข้างทางที่เต็มไปด้วยป่าที่มีความหลากหลายนะครับไม่ว่าเป็นป่าสนป่าเบญจพรรณป่าดิบเขานะครับป่าดิบแล้งต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์แบบเลยนะครับ
ครับผม ครับครับ On today's route, cyclists will be riding out from the city of Jomtong, and some of the scenic route that you will see along the way would be the Siritan waterfall, and goes all the way. And as you go up, you'll get to see the royal projects along the way up the mountain, as well as a few other waterfalls as well.
จะเป็นการผ่านนะครับจุดต่างๆนะครับรวมไปถึงโครงการหลวงด้วยนะครับโครงการหลวงขุนกลางเนี่ยนะครับก็จะเป็นโครงการหลวงที่ได้นำผลผลิตทางการเกษตรนะครับเป็นการสร้างอาชีพให้กับพี่น้องที่อยู่บนภูเขานะครับในเขตจอมทองนั่นเองตอนนี้นักปั่นนะครับก็ได้โอ้โหมากันเป็นทีมเลยนะครับ
อ๋อใช่ครับผม
อันนี้เป็นกลุ่มนำนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเรานะครับคอยดูแลความปลอดภัยนะครับเป็นระยะระยะเลยนะครับ
อ่าฮะ ครับผม
แล้วก็จะมีจุดให้น้ำเนี่ยเป็นระยะระยะเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ครับใช่ครับผมอันนี้ช่วงแรกนะครับผมจะเป็นการปั่น10 กิโลแรกนะฮะจะเป็นค่อนข้างทางเรียบ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักปั่นยังค่อนข้างที่จะเกาะกลุ่มกันอยู่
ใช่ครับ
นะครับผม
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีช่วงพิเศษนะครับซึ่งเป็นช่วงระยะที่จะมีการตัดตัวกันนะครับว่าคนไหนจะอึดคนไหนจะยังไม่อึดเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะมีการทิ้งห่างกันในช่วงที่เป็นเรียกว่าเป็นโค้งด้วยนะครับ
ครับ ครับผม นะฮะใช่ครับ
แล้วก็ทางลาดชันด้วย
อือฮึ
เพราะว่าที่ดอยอินทนนท์เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่ปราบเซียนเหมือนกันนะครับขนาดใช้รถขึ้นไปเนี่ยก็ยังต้องอาศัยความเชี่ยวชาญนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าไม่มีความเชี่ยวชาญอาจจะเกิดอาการไม่ชินกับโค้งนะครับหรือแม้แต่เวลาที่ลงมาเนี่ยก็ต้องดูแลเรื่องระบบเบรกดีๆไม่งั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องระบบเบรกด้วย
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่จักรยานของเราเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับเวลาขึ้นไปถึงบริเวณยอดดอยอินทนนท์แล้วก็จะมีรถเนี่ยนะครับลำเลียงนักปั่นลงมาแทนนะครับคือไม่ต้องปั่นลงจากดอยด้วยนะครับ
ครับผม ใช่ไม่ต้องปั่นลงครับผมไม่ต้องปั่นลงครับ
ถ้าปั่นลงเนี่ยอาจจะหมดแรงได้นะครับ
อืมใช่ครับ
ตอนนี้นะครับก็เริ่มนำมาแล้วนะครับเห็นกันอยู่นะครับในกลุ่มแรกที่นำกันอยู่นะครับ สำหรับเส้นทางดอยอินทนนท์เนี่ยนะครับขึ้นชื่อมากเลยนะครับก็คือกุหลาบพันปีนั่นเองนะครับ
อ่าครับผม
ซึ่งกุหลาบพันปีเนี่ยก็จะเบ่งบานรับ อากาศหนาวนะครับแล้วก็เป็นแหล่งที่รวบรวมนะครับพืชพันธุ์ต่างๆมากมายทีเดียวทั้งอาซาเลียนะครับกุหลาบพันปีสีต่างๆชนิดต่างๆนะครับแล้วก็ยังมีนกมีสัตว์ป่าอีกมากมายทีเดียวนะครับโดยเฉพาะบรรดาไลเคนต่างๆที่เกาะอยู่ตามต้นไม้เนี่ยนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าเป็นตัวบ่งบอกถึงอากาศที่หนาวเย็นเกือบตลอดทั้งปีเลยนะครับ
ครับผม For the first 10 kilometers, cyclists will be riding on mostly flat with slight incline up the hill. So you will see most of the cyclists are still in a group. And as we hit about the 11th K kilometer point where you get past the border, that's when we will start to see some of the breakaways of the riders, the strong riders versus the regular riders who may not have prepared enough for the race.
และแน่นอนที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมนอกเหนือจากชมการถ่ายทอดสดแล้วนะครับ ยังเข้าไปดูที่เว็บไซต์ doiinthanonchallenge.com ได้นะครับ หรือ search หาใน Google ก็ได้ท้าพิชิตอินทนนท์คนพันอึดครั้งที่ 9 นะครับ
ครับผม
ในนั้นก็จะมีภาพบรรยากาศรายงานสดๆนะครับ และสามารถตรวจสอบเวลาของเพื่อนของเราได้ด้วย หรือนักแข่งที่เราโปรดปรานได้ด้วยนะครับ ว่าคนไหนเอ่ยเป็นนักปั่นที่เราติดตามผลงานเขาอยู่ไปดูซิว่าสถิติเป็นยังไงบ้างตอนนี้เขาอยู่ตรงไหนกันแล้วนะครับ
ครับผม ครับผม All viewers can also check into World Wide Web doiinthanonchallenge.com, doiinthanon challenge.com. When you go into the website, you will be able to search for, not only will you get to see the live telecast, but you can also search for results of your friends, their times, what time they have went past the checkpoints.
ใช่แล้วนะครับ สามารถที่จะไปดูภาพบรรยากาศนะครับ การถ่ายทอดสดๆกันได้เลยนะครับ รับรองได้เลยว่าทุกคนจะต้องตื่นตาตื่นใจอย่างแน่นอนทีเดียวนะครับ ต้องขอขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนของเรานะครับ น้ำดื่มตราสิงห์เครื่องดื่มเกลือแร่ซันโวครับ Run on Cloud เครื่องดื่มเสริมสุขภาพบีอิงบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด บริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน เว็บไซต์ thaimtb.com time2rock รวมไปถึง Mono 29 Good Morning Thailand อรุณสวัสดิ์ประเทศไทย ไทยไลฟ์สตรีมไลฟ์สไตล์นะครับ รวมไปถึงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับ เมื่อช่วงเช้านะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ท่านประวินชำนิประสาทก็ให้เกียรติมาเป็นประธานในการปล่อยตัวด้วยนะครับ พร้อมกับท่านนายอำเภอจอมทองครับนายอำเภอสาวสวยของเรานะครับนายอำเภอนิตยาพงษ์พาณิชย์นะครับ รวมไปถึงสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ แล้วก็หน่วยงานในท้องถิ่น อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์สถานีควบคุมไฟป่าดอยอินทนนท์สถานีรายงานอากาศดอยอินทนนท์นะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ภาคเหนือเขต1องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งเลยนะครับ ในอำเภอจอมทอง ทั้งเทศบาลตำบลจอมทอง เทศบาลตำบลบ้านหลวง เทศบาลตำบลบ้านแปะนะครับ แล้วก็ยังมีหน่วยงานที่สนับสนุนอีกนะครับ ก็คือโรงพยาบาลจอมทองครับ สถานีตำรวจภูธรจอมทอง โรงเรียนจอมทอง โรงเรียนศรีจอมทอง ผู้ว่าการภาค 3360 โรตารี่สากลนะครับ สโมสรโรตารี่จอมทอง สโมสรโรตารี่สันป่าตอง ภาค 3360 แล้วก็หน่วยงานต่างๆ ด้วยนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนในจอมทองนะครับ
We would like to thank you, all the sponsors, for making this possible.
Sing Corporation, Sunvo, Run on Cloud, Being, Three Pet Isuzu Sales, True Corporation, Bangkok Airways, website thaimtb.com, Time2Rock, media partners Mono 29, sorry. Thailand live stream, and everyone from the Jomthong province.
ใช่แล้วนะครับ เพราะว่าในอำเภอจอมทองนะครับ มีเทศบาลตำบลอยู่ 7 แห่งด้วยกันนะครับ ตามที่ผมได้รายงานไว้ทั้งเทศบาลตำบลจอมทอง เทศบาลตำบลบ้านหลวง เทศบาลตำบลบ้านแปะ เทศบาลตำบลดอยแก้วนะครับ เทศบาลตำบลสบเตี๊ยะนะครับ เทศบาลตำบลแม่สอยนะครับ แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลช่วงเป่าด้วยนะครับ ก็จะเป็นหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ทีเดียวนะครับ พร้อมกันนี้นะครับ เรายังได้รับการสนับสนุนด้วยดีนะครับ จากบริษัทไทย MTB จำกัดนะครับ บริษัทในเครือสหพัฒนพิบูลนะครับ บริษัทเบอร์แทรมเคมีคอล1982 จำกัด UWC จำกัดนะครับ แล้วก็ทัชสตาร์รีสอร์ทดอยอินทนนท์เชียงใหม่ บริษัทโอสถสภาจำกัด บริษัทโอสถสภาไทโชฟาร์มาซูติคอลจำกัดด้วยนะครับ เรียกว่าสนับสนุนกันอย่างเต็มที่ทุกภาคส่วนเลยนะครับ และวันนี้นะครับเราก็ได้ชมการถ่ายทอดสดนะครับ ตอนนี้ภาพที่คุณผู้ชมได้ชมการถ่ายทอดสดจากอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นการท้าพิชิตยอดดอยอินทนนท์คนพันอึดครั้งที่ 9 นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการพิชิตยอดดอยที่สูงที่สุดในประเทศไทยของเรานะครับ ยอดดอยอินทนนท์นั้นสูงเหนือระดับน้ำทะเลกว่า 2,565 เมตรทีเดียวนะครับ ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ไปเนี่ยนะครับ อยู่ในอำเภอจอมทองนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถมาเที่ยวได้ตลอดปีเลยนะครับ แต่ละปีก็จะมีบรรยากาศที่แตกต่างกันไป ตอนนี้เราจะเห็นว่านักปั่นของเราเนี่ย โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ มากันเป็นทีมเลยนะครับพี่เจ๋งครับ
ใช่ครับผมนี่กำลังเริ่มขึ้นมาบนเนินแรกแล้วนะครับผม
ใช่แล้วนะครับ
ขณะที่ผู้นำเนี่ยอยู่กำลังขึ้นเนินแล้วนะครับผม
ใช่ครับ ตอนนี้เนี่ย
ปล่อยตัวนี่ยังไม่หมดเลยนะครับ
จุดสตาร์ทก็ยังมี
จุ ดสตาร์ทนี่ยังปล่อยตัวไม่หมดเลยนะครับผม
มากมายนะครับและตอนนี้โชคดีมากทีเดียวนะครับ ที่ข้อมูลของเราในการถ่ายทอดสดครั้งนี้เนี่ยรับรองว่าแน่นปึกครับ เพราะมีนักปั่นนะครับ อดีตทีมชาตินะครับ แล้วก็เป็นนักปั่นที่มีลูกศิษย์ลูกหามากมายทีเดียวนะครับ ที่สำคัญหล่อมากนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราได้เห็นโฉมหน้าของเขาแล้วนะครับ ในบริเวณจุดสตาร์ทนะครับ ที่มีการพูดคุยกับนักปั่นนะครับ นั่นก็คือคุณตั้มของเรานั่นเองนะครับ สวัสดีครับคุณตั้มครับ เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศในจุดสตาร์ทครับ เข้มข้นดีไหมครับ
ผมรู้สึกตื่นเต้นมากกว่าผมลงไปขี่เองนะครับ
ใช่ครับผมเห็นแล้วนะครับรู้สึก
<laughs> ครับ เพราะว่าคึกคักมากครับ คนเยอะมาก
พี่ตั้มของเราเนี่ยตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ
ครับ ก็
เจอกับนักปั่นที่สนิทสนมแล้วก็คุ้นเคยกันดีใช่ไหมครับ
ครับ ก็ปีนี้เป็นปีที่ 9 แล้วนะครับสำหรับพิชิตดอยอินทนนท์นะคน มาตอบรับเข้าร่วมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ จะว่าแปลกก็แปลกนะครับ เวลามีงานแข่งทั่วไปเนี่ยก็จะไม่มีเยอะขนาดนี้ ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ย
ใช่ครับ
เป็นจุดที่น่าสนใจคือไม่ใช่เป็นการแข่งขันกันเอาเป็นเอาตาย แต่ว่าเป็นการพิชิตนะครับ
ใช่ครับ
ที่จะ อยากจะรู้เวลาตัวเองนะครับ ว่าจากอำเภอจอมทองเนี่ยตรงหน้าที่ว่าการอำเภอเนี่ยขึ้นไปถึงยอดดอย
ครับ
อินทนนท์เนี่ยตัวเองใช้เวลาในการปั่นเท่าไหร่
โอ้โหแล้วอย่างปีที่แล้วเนี่ยสถิติเป็นยังไงบ้างอะครับ
สถิติปีที่แล้วตอนนี้ยังเป็นของปีเตอร์พูลี่อยู่นะครับก็
ครับผม
2 ชั่วโมง 6 นาทีสำหรับปีเตอร์นะครับ ปีนี้เนี่ย เราเตรียมทีมกันมา แล้วก็เตรียมซ้อมกันมาสำหรับงานนี้ปีเตอร์ลดน้ำหนักตัวไป 11 กิโลนะ
โอ้โห
เพราะว่าเขาตั้งเป้าว่าอยากจะเซตสถิติให้ได้ ใกล้เคียงต่ำกว่า 2 ชั่วโมง
โอ้โหก็คือ 2 ชั่วโมงหน่อยๆเท่านั้นเองใช่ไหมครับ
นะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้อยากได้ชั่วโมง 59 ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า
อย่างนั้นเลยเหรอครับ
ถ้าข้ามเส้นตรง 2 ชั่วโมงไปได้เนี่ยมันเกินกำลังมนุษย์จริงๆนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีการเตรียมทีมจะสังเกตได้ว่าในภาพถ่ายทอดสดเมื่อสักครู่นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นเรื่องของการ เซตทีมขึ้นมาตั้งทีมลากเลยนะครับ ก็จะมีวินเซนต์อังจากสิงคโปร์นะครับจะมีคอนสแตนตินฟาส
อ๋อ ครับ
แล้วก็จะมีนักปั่นไทยเราอีก 2 คนนะครับจันทบูรณ์นะครับ
ครับ
แล้วก็น้องแหนม
อื
<laughs> สองคนที่เป็นขุนพลของสิงห์อินฟินิตขึ้นลากเลยครับ
ม ครับ
ครับผม
คือไม่ได้มาเล่นๆเลยคือต้องมีการเตรียมพร้อมอย่างเป็นอย่างดีทั้งร่างกายเองแล้วก็รวมไปถึงการเตรียมเป็นทีมแล้วก็เตรียมส่วนตัวด้วยใช่ไหมครับ
ลากเพื่อจะ ไม่ได้มาเล่นๆ ใช่ใช่ ถูกต้อง ครับ วางหมากกันเมื่อคืนผมประชุมกับนักกีฬานะครับวาง
ครับ
คือเราไม่ได้แข่งกับใครนะครับเราต้องการเซตสถิติให้ปีเตอร์
ครับ
ครับผม
เราวางกันตรงที่ว่าวินเซนต์ลากไปถึงกิโลเมตรที่เท่าไหร่
โอ้โห
นะครับ แล้วจุดที่เรียกว่าเนินตัดตัวแรกเนี่ยตรงด่านแรกเนี่ย
ครับ
ครับ
นะครับ ตรงเนี้ย มันจะขึ้นประมาณ 13-14%
ครับ
นะครับเราเรียกว่าเนินคัดแยกเนิน
ครับ
ครับ
คัดตัว
อืม
ตรงเนี้ยปกติแล้วถ้าวินเซนต์ลากไปปล่อยตรงนั้น จากเส้นเริ่มต้นไปเนี่ยประมาณ 9 กิโล
ครับ
เราคิดว่าเราจะ save วินเซนต์ไว้ก่อนเนินนี้นะครับ
อ๋อ
อ๋อ
คือเอาวินเซนต์ขึ้นไปลากต่อข้างบน
โอ้โห
นะฮะแล้วก็ให้คอนสแตนตินรับไม้ต่อจากน้ำตกวชิรธาน
มีแบบการวางแผนไว้
อืม
ต้องอย่างนั้นเลยครับ
ชัดเจนซึ่งเดี๋ยวเราจะมีภาพให้ดูเป็นระยะระยะโดยเฉพาะกม10เนี่ยนะครับก็จะมีภาพถ่ายให้ดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างตามแผนหรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวมีภาพให้ดู ใช่ใช่ ครับ
ครับผม
ต้องอย่างนั้น
แต่ตัวของผู้ที่ทำสถิติได้เองเนี่ยนะครับของปีที่แล้วเนี่ยได้ข่าวว่าเขาแบบมุ่งมั่นกับรายการนี้มากเลยใช่ไหมครับ
ครับ ทุกท่านที่มานะครับ ดูแววตาแล้วก็ ทุกคนเลยนะครับดูแววตาแล้วแบบว่าโอ้โห
ครับ
นักสู้มากๆนะครับ
ครับ
สุดยอดมาก
ผมเห็นพี่น้องชาวจักรยานหลาย ๆ ท่านมาจากสุไหงโกลก
ครับ
นะมากันเป็นทีมนะครับ
โอ้โห ครับผม
เสื้อผ้าหน้าผมรถจักรยานนี่มาแบบเซ็ตมาแบบโอ้โหครบ
ครบ คือพร้อมเลยนะครับ
นะฮะเมื่อกี้เดินเดินเข้ามา
ครับ
สักครู่นี่นะครับ ผมว่ายังปล่อยไปได้ไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลย
นะฮะ
นะฮะ
ใช่ครับ
มาจากหันคามาจากชัยนาทมาจากขอนแก่นนะครับ
ผมเจอมาจากกระบี่เลยนะครับมาจากกรุงเทพก็มาหลายท่าน
โอ้โหเยอะมาก ใช่
ครับผม
เหมือนกันนะครับ
เมื่อวานนี้ผมไปขึ้นดอยมานะครับ
ครับ
ครับ
ปั่นจักรยานไปเจอฝรั่งท่านหนึ่งมาจากดูไบ
ดูไบเลย
โอ้โห
บินมาคนเดียวเลยเพื่อจะมาขึ้นดอยอินทนนท์
นะฮะโอ้โห
<laughs> เมื่อกี้หาตัวไม่เจอ
เพื่อมาจอมทองแล้วก็เตรียมขึ้นดอยอินทนนท์ด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
สุดยอดมากนะครับ
ครับ
แสดงว่า